โยกธรรมดาอย่างนี้นะครับ30 ครั้งนะครับ อ่ะต่อไปครับ เมื่อขวาทำแล้วข้างซ้ายบ้างครับ ยกขาซ้ายขึ้นมาครับ ตั้งเข่า ข้างไหนไขว้ข้างนั้นพับเพียบลงและเขย่าครับ แรกๆเขย่าเนิบๆอย่างนี้ก่อนนะครับ30 ครั้งนะครับเขย่าไม่ไหวช่วยเอามือกดได้นะครับ ช่วยเอามือเขย่าได้นะครับ มันจะทรมานและเจ็บปวดมากนะครับท่านผู้ชมก็อดทนไว้นะครับ พยายามอดทนไว้ ทำทุกวันนะฮะอย่าไปขาดทำมันจะได้หายไวๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมหยุดไปเนี่ยเดี๋ยวพังผืดมันเกาะอีกมันจะลำบากนะครับ พูดถึงพังผืดหลายๆ คนเป็นพังผืดนะฮะให้เอาลูกประคบนะฮะหรือน้ำร้อนนะครับ มาคึงตรงบริเวณหลังที่เป็นหนาๆเป็นไตนะฮะเอามือจับดูบริเวณหลังจะเป็นไตๆเป็นเม็ดๆหนาๆเป็นคล้ายๆเม็ดพังผืดนะฮะ นั่นแหละพังผืดเกิดจากไขมันเกาะตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันสลาย อย่าลืมนะฮะถ้าเก่งแล้วเลยไป2-3 เดือนแล้วเนี่ยสามารถ ทิ้งไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ง้างขึ้นมาแล้วทิ้งไปอย่างนี้ได้เลยครับง้างขึ้นมาแล้วทิ้งไปอย่างนี้ได้เลยครับ เพื่อที่จะให้แรงมันดึงนี้ออกมานะครับ แต่ถ้าคนที่ฝึกใหม่ๆค่อยๆขยโยกไปอย่างนี้ครับ มันได้บรรเทานะฮะอ่ะ เข้าใจแล้วนะฮะ